行くぞ。ギガブレイク。
とどめだ。ライデインストラッシュ。
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง PPZShin Channel กับเกม Dragon Quest The Adventure of Dai อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีตู้ใหม่เข้ามาก็คือตู้บารันกับดาบคู่ใจของบารันนะครับ Demon Dragon Blade นะครับ ผมจะลองทำการสุ่มด้วย ไอ ดี นี้ดูนะครับ ว่าผมจะได้ Demon Dragon Blade มาใน ไอ ดี นี้หรือเปล่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ต่อไปชมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆทุกคน มาติแรกกันเลยครับ
行くよ。
やるか。
任せて。うりゃ。
อือหือดูแล้วน่าจะเกลือนะครับ เกลือจริงๆครับ ไปต่อกันที่มัลติที่สองกันเลยครับ
行くよ。
やるか。
任せて。
อือหือมาแล้วหนึ่งครับเมทัลสไลด์ตัวเล็ก คิงเมทัลสไลด์มาแล้วครับ แน่นอนครับหีบสมบัติสีลุ้งมาแน่ มาลุ้นกัน เย้ ในที่สุดผมก็ได้มาแล้วนะครับ Demon Dragon Blade ดาบปีศาจมังกรใน ไอ ดี นี้นะครับ มัลติที่สองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดสอง multi กับตู้ของบาลันกับดาบ Demon Dragon Blade นะครับ ในที่สุดผมก็ได้มาครอบครองใน ไอ ดี นี้นะครับ จากการที่ผมไปดูมานะครับ มีหลายคนบอกว่า rate ในการ drop ของ Demon Dragon Blade เนี่ยนะครับ ค่อนข้างยาก แต่ผมก็ได้มาใน ไอ ดี นี้ multi ที่สองนะครับ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มประสบการณ์ให้กับดาบแล้วก็เลเวลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวดาบเล่มนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกทีใน อี พี หน้านะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน